น้ำซีอิ๊วเกาหลีที่เราดองไว้นะฮะเทลงไปเลยครับ โอ้โห ฉ่ำๆเลยอะจะผ่านไม่ผ่านต้องอยู่ที่คนนี้ทุกคน อร่อยไหมเอาผ่านเว้ย
วันนี้ดีใจมากที่เราหยุดวันนี้ดีใจมากที่เราหยุด
โอ้โหได้หยุดเรียนดีใจมาก
แม่ครูดูอยู่
แม่ครูดูอยู่นะ
เดี๋ยวมีไป
เดี๋ยวมีไป
ถ้าหยุดแล้วต้องทำยังไงคะ
พูดเล่นพูดเล่น
เอ้ยไม่มา ขอกินกุ้งดองซีอิ๊วก่อนครับ
หยุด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 
ทำไมอ่ะ
อันนี้คือซีฟู้ด
แล้วไง
ของ
ของตัวเฮียครับ
เช
ใครอยากกินซีฟู้ดนี้สั่งซื้อได้ที่ไลน์แอดตัวเฮียครับ
ฟ
นี่
ลองยังปะ
กรึบกรับมาก
มันเป็นไม่กินเหรออร่อยอะแล้วจุดที่ทำคลิปกินอะมีคนบอกว่าอะไรปะจะเป็นเฮียให้ได้เลยใช่ไหมจะเป็นเฮียให้ได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้วะ แม่บุ๊กใฝ่ฝันที่อยากเป็นแอร์โฮสเตสถึงขนาดไปสมัครแอร์โฮสเตสทิ้งไว้แล้วไม่ไปเรียน ทุกคนวันนี้เราพาบีบีมาเซอร์ไพรส์อะไรคะ
ซื้อจักรยานค่ะ
เต็นท์รถไม่ใช่จักรยานโอเคทุกคนเดี๋ยวมาดูว่าบีบีรู้สึกไงไปดูรถเรา โอเคทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่
ค่ะซ้ำค่ะ
คาซ้ำเป็นแพลตฟอร์มขายรถยนต์มือสอง
ซื้อ ใช่ค่ะ
แล้วรถที่เรามาดูวันนี้ก็คือคันนี้เลยคือเราดูมาจากในอินเทอร์เน็ตอะเนาะ
อือหือ อือหือ
ในเว็บไซต์ของคาซ้ำ
อืม
แล้วเราวันนี้เรามาดูของจริงนี่สวัสดีคร
สัวัสดีค่
บ
สวัสดีครับ
ะ
มาแล้ว
ผมชื่อยูโมะนะครับ
ค่
ชื่ออะไรนะครับ
ยินดีด้วยยูโมะ
ะ
ยูโงะ
ครับผมนะครับ
เนี่ยผมดูรถคันนี้มาจากในเว็บไซต์คาซ้ำอะครับก็เลยวันนี้จะมาดูของจริงว่าโอเคไหมรถเป็นยังไง
ได้ยินดีครับก็คือคันนี้ที่เราดูกันเป็น Mazda CX-5
ค่ะ
ครับ
นะครับผมเป็นคันที่เราทำราคาพิเศษด้วยโปรโมชั่นด้วยเหลือที่
เฮ้ย
อุ้ย
565,900 บาทถูกมาก
ต่อไปต่อมาเดี๋ยวจะเหลือ 400,000 ด้วย <laughs> ไม่ใช่เดี๋ยวไปดูข้างในให้เซลล์ครับแบบว่า
ได้ยินดี
ให้ข้อมูลเราปะ
แนะนำใช่ค่ะป้า
กินเป็นไงบ้าง
เหมือนรถใหม่เลยค่ะข้างในคือแบบใหม่มากทุกคน
กว้างไหม
ทำสัญญาเลยค่ะ
เอ้ย <laughs> ทำสัญญาเลยไหมบุ๊ก
ได้ก็คือรถของคาซ่าครับถ้าไม่สะดวกรถจริงก็สามารถที่จะเอารถไปดูให้ที่บ้านได้เหมือนกัน
อ๋อไม่ถึงว่า
อ๋อจริงเหรอ
กรุงเทพและปริมณฑล
ถ้าเราสนใจรถปุ๊บเราก็บอกให้เขาเอารถไปให้ลองที่บ้านได้เลย
ต้องครับเพราะว่าเราเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ที่มีโชว์รูมจริงนะครับ
ครับ
อือหือ
ถ้าดูนี้มีคันอื่นให้เลือกอีกตั้ง500กว่าคันใช่ครับผม
ถ้าเราไม่ชอบคันนี้เราก็เลือกคันอื่น
อืม
ถูกต้องครับใช่
ก็ได้
ค่ะ
ทุกคนจะบอกว่าสภาพรถข้างในอ่ะใหม่มาก
ครับผม
อือหือ
รถของเราเนี่ยเราก่อนที่เราซื้อเข้ามาเนี่ย
โอ้โห ครับ
เรามีการตรวจเช็ค175รายการ
โอ้โห
ว่ารถคันนี้เนี่ยมีชนหนักอะไรไหมนะครับ
บอกเลยว่าถ้าชนหนักบอกเลย
ถูกต้องคือเราไม่รับซื้อเข้าเลย
อ๋อ
เราจะแบบไม่เอามาขายลูกค้าด้วยครับผมเราเลือกรถสิ่งดีๆให้กับลูกค้าด้วยนะครับก็
โอเคครับพี่ลองสตาร์ทได้ไหมพี่
ได้ครับผม
นี่
อืม โอ้โห
ทำสัญญาเลยได้ไหมเนี่ย
<laughs>
สวัสดีพี่ก็บอกว่าขอ 400,000 ได้ไหมคะ
ตอนนี้แสนได้ไหมคะ
เดี๋ยวพี่ซื้อเองเลยดีกว่า
สมมุติว่าเราเอารถจากบ้านมาของเราเอง
อือหืออือหือ
ครับผม
รับเทรดอย่างนี้ด้วยเหรอครับ
รับเทรดด้วยครับผมสมมติว่าลูกค้าเราจะมีเจ้าที่
ก็คือประเมินราคาให้เลย
inspector เนี่ยตรวจรถว่าราคาเท่าไหร่
อ
นะครับถ้าสมมติว่าโอเคคันนี้ราคาโอเคแล้วลูกค้าจะซื้อคันนี้เป็นราคาซื้อสด
ืม
ครับ
ก็รับรถวันนี้ได้เลย
จ่ายเงินส่วนต่างเลย
จ่ายเงินส่วนกลางแล้วก็เอาได้เลย
โอ้โห
แลกกันไปเลยไงคะอ๋อ
โอเคทุกคนขอบคุณมากๆเลยครับพี่
ขอบคุณนะคะ
ครับพี่ครับ
เดี๋ยวทุกคนจะสงสัยว่าเต็นท์รถแถวบ้านเราอ่ะมีเยอะแยะ
อืม บ้านอยู่ที่ไหนคะ
บ้านอยู่บางบอนเขาเรียกว่าบ้านบางบอนไงแล้วทำไมต้องมาที่คาซัมรัชโยธินที่นี่ เพราะนอกจากเรื่องของคุณภาพของรถที่ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีไฟไหม้
อือหือ
แล้วเขาก็ปรับสภาพมาให้พร้อมขับแบบนี้แล้วเนี่ยที่สำคัญเลยนะทุกคนเขามีโปรดาวน้อย
ใช่ผ่อนสบายๆทุกคนเริ่มต้นที่ 4,000 บาทต่อเดือนค่ะ
คือแบบและซื้อวันนี้ทุกคนยังได้รับสิทธิ์เงินคืนกว่า
500,000
500,000 บาทไม่คิดว่าซื้อรถมือสองอ่ะจะคุ้มขนาดนี้ซื้อรถและยังได้เงินคืนอีกอ่ะ
อือหือ ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องเหนื่อยกับการวิ่งเอกสารเลยฮะทุกคนเพราะว่าทางคาซัมเนี่ยเขาจัดการให้ทุกอย่างฟรีและที่ว้าวเลยก็คือบริการหลังการขายมีการรับประกันสูงสุด2ปีแล้วก็มี call center ตลอด 24 ชั่วโมงอันนี้คือแม่บุ๊กสบายใจสุดๆเลยฮะ โอเคเรียบร้อย ทุกคนจะบอกว่าตอนนี้ใครที่ดูอยู่นะแล้วมาซื้อรถที่คาซัม
อือหือ
แคปหน้าจอไว้นะทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้แล้วบอกมาจากช่อง BB Memory ได้รับไปเลยทุกคนนี่ หมอนคาซัมแม่บุ๊กคือถูกใจมากอันนี้เดี๋ยวขอ3อันเลย 3
สามใบเลย ยินดีครับ
แม่ก็ให้ใบเดียว
ก็ต้องซื้อ 3 คัน
ซื้อ 3
สามคันครับผม
ถูกต้อง
คันได้3 ใบ
ได้สามใบถูกต้องครับ
ใช่ค่ะ
เอาคันเดียวไปก่อนนะครับนี่แคปหน้าจอบอกนะทุกคนได้หมอนแบบนี้ไปเลยนี่เป็นหมอนผ้าห่มเนาะโอ้มีผ้าห่มแยกอยู่ข้างในด้วยครับ
ใช่และอันนี้ก็เอานอนนะคะเห็นไหมคะ
โอเคหลับเลยทุกคนดีมาก
ไม่อยากได้3 อัน
ก็ต้องซื้อ3 คัน
ใช่
กลับบ้าน ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
แล้วเพื่อนเฮียนะทุกคนหลายคนเนี่ยเขามาซื้อรถที่นี่เพราะว่าเขามีบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วแล้วก็มีรถให้เลือกหลากหลายมาก
ใช่ค่ะ อือหือ ใช่หลายยี่ห้อหลายค่ายทุกคน
อยากได้รถยี่ห้อไหนก็ลองบอกเขาดู
ใช่
และที่สำคัญคือมีหลากหลายราคา และเพื่อนๆคนไหนนะฮะอยากซื้อขายรถมือสอง
อือหือ
นะครับแนะนำให้มาที่คาซัมเลยทุกคนมั่นใจง่ายเหมือนนับ1 2 3ได้รถเลยง่ายไหมวันนี้มาปุ๊บได้ทันทีเลย
หือ หนึ่งสอง พรุ่งนี้มาใหม่ได้อีกคันหนึ่งค่ะ
พอเอาในอันเดียวพอละโอเคทุกคนส่วนวันนี้เราไม่ได้มาซื้อรถอย่างเดียวนะทุกคน
อืม อือหือ
เราจะทำเมนูเพื่อนๆได้ดูด้วย เนี่ยชอบเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยพอให้ทำอาหารแล้วจะเป็นลม
มาก็แบบได้รถใหม่แล้วมาก็แบบ
ฉลองไง
อยากลองขับอยากแบบพัทยา
นี่ไง
หรือว่าแบบหัวหินอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราลองขับไปซื้อวัตถุดิบที่จะทำในวันนี้
ไปซื้อพัทยาแล้วกลับมา
ไม่ซื้อในตลาดบางบอนนี่แหละลองขับไกลๆเลยทุกคนเมนูที่เราจะทำวันนี้บอกเลยว่า
อือหือ
ครับผม เมนูที่เราจะทำในวันนี้นั่นก็คือ
กุ้งดองค่ะ
เป็นกุ้งดองเกาหลีซีอิ๊วเกาหลีแล้วไม่พอกินกับยำมาม่าโคชูจังขับรถใหม่ของเราไปซื้อวัตถุดิบในวันนี้ก่อน
ใช่ค่ะ ซอสโคชูจัง ใช่ค่ะที่ตลาดนาเกลือค่ะ
นาเกลืออยู่ไหนนะ อยู่บางแสนเนี่ยเหรอไปซื้อตลาดบางบอนโอเคทุกคนวัตถุดิบวันนี้มีอะไรบ้างกลับไปดูที่บ้านครับไป กลับมาถึงบ้านทุกคนนี่เดี๋ยวเราจะมาทำ
น้ำดองค่ะ
น้ำดองซีอิ๊วเกาหลีเพื่อที่จะมาดองกุ้งของเราครับทุกคนดูกุ้งดิแม่บุ๊ก่อะเรียงสวยมากทุกคนนี่สั่งเข้ามาเสร็จปุ๊บก็มาเรียงแบบนี้อีกโอ้โหทำไมต้องเรียงมาเดี๋ยวเราไปแกะแล้ว
ใช่ ใช เพื่อความสวยงามค่ะ
พวกความสวยงามแค่นั้นเองนะฮะโอเคมาถึงก็น้ำตาลปี๊บใส่ลงไป1ก้อนแบบนี้ตามด้วย
ใช่ ละลายน้ำตาลใช่ค่ะ อือหือ น้ำอุ่นค่ะ
อันนี้คือน้ำแบบว่าร้อนๆนิดนึงนะทุกคนเพื่อให้มันละลายนะครั่บนี่สูตรนี้สามารถนำไป
ใช ทำกินค่ะ
ครับผมใครอยากขายก็ขายได้นะครับสูตรนี้บีบีป๊าป๊าดองมากี่ครั้งแล้ว2 ครั้งเองเหรอจริงเหรอป้าดองอะไร ดองหมู <laughs> มาม่าป้าดองหมู หมูมันดองได้ด้วยเหรอลูกหมูมันดองได้ด้วยเหรอลูกมันต้องดองอะไร
ดอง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 กี
เฮ้ย <laughs> ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเขาพูดว่าอะไรดอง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 กี่นั่นมันห้างสรรพสินค้าไม่ใช่
ไม่ลูกเขาใบ้ว่าเขาอยากไปเที่ยวแล้ว
อ๋ออยากให้เราทำให้เสร็จแล้วเพื่อจะไปดอง่กี้
ใช ป้าเข้าใจเป็นอะไร
ว่าเข้าใจเป็นเมื่อเขาเล่นมุก
เขาอยากไปเที่ยว
ดองดอง โอเคเดี๋ยวทำเสร็จแล้วพาบีบีเที่ยวหลังจากน้ำกับน้ำตาลปี๊บละลายเข้ากันดีเสร็จปุ๊บใส่อะไรต่อครับอันนี้
ใช่ค่ะ ซีอิ๊วเกาหลีค่ะ
หาซื้อได้ทั่วไปเนอะอันนี้ไปเลยครับซีอิ๊วเกาหลีชัก
ถูกต้องค่ะ
ถ้วยใหญ่ๆเลยทุกคนเพราะว่ากุ้งเราเยอะนี่
ใช่
โอเคใส่ลงไปแค่นี้เองเนอะน้ำดองอ่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ยากเลยทุกคนแล้วก็ใส่กระเทียมใส่พริกเข้าไป
ใช่ ให้บีบีชิมกัน
หัวเขาใหญ่ไงทุกคน
ป้าให้บีบีชิมกันค่ะ
เอาให้บีบีชิมเหรออ่ะ จะผ่านไม่ผ่านต้องอยู่ที่คนนี้ทุกคน อร่อยไหมเอาผ่านเว้ย
กุ้งดองเวอร์ชันจิ๋วค่ะ
เฮ้ยมีกุ้งดองให้บีบีด้วยอันนี้กุ้งสุกเอาไปดองซีอิ๊วให้บีบีชิมดูอ่ะ รสชาติเป็นไง เฮ้ยมาม่าก็คิดได้เนอะ เอากุ้งอันเนี้ยไปดองกับซีอิ๊วเกาหลีให้ลูกกินและนี่คือกุ้งขาวของเราทุกคนวันนี้ใช้กี่ตัวครับมา
2 กิโลค่ะ
ถึงมือแม่บุ๊กแล้วสะอาดนะ
เวอร์
สะอาดแบบว่าไม่มีกลิ่นคาวเลยครับอันนี้แนะนำนะทุกคนถ้าเกิดจะทำแบบว่ากุ้งดองซีอิ๊วกุ้งดองน้ำปลาอย่างเงี้ยให้ใช้กุ้งสด
อือหือ ใช่ค่ะ
กุ้งที่แบบว่ายังเป็นๆอยู่แล้วให้เขาน็อกมาทุกคนมันจะรู้สึกว่ารสชาติของมันอ่ะจะหวานจะกรอบ
ตัวเขาจะใสมากค่ะ
จะเด้งนะฮะ โอ้โหทุกคน เมื่อยหลังเลยมามะยืนแกะกุ้งกันทุกคนกว่าจะเสร็จแบบนี้ นี่ แล้วกุ้งสดนะทุกคนคือมันแกะยากมาก
ใช่ค่ะ
คือเปลือกมันติดหลังเลยทุกคนมันแกะยากกว่ากุ้งที่มันแบบว่าแช่ฟรีซมาเนาะ
ใช่
หลังจากปอกกุ้งแบบสวยงามแบบนี้เสร็จปุ๊บก็ แช่โซดาแบบนี้ครับนี่ทุกคนหลังจากแช่โซดาไป5 นาที
ถูกต้องค่ะ
มาถึงปุ๊บก็นี่เลยครับน้ำซีอิ๊วเกาหลีที่เราดองไว้นะฮะเทลงไปเลยครับ โอ้โห
อื ม
ฉ่ำๆเลยอะหลังจากเทซีอิ๊วเสร็จปุ๊บก็
ใส่กระเทียมนะคะ
เพื่อความหอมครับทุกคนกระเทียมฝานบางๆฮะแล้วก็ตามด้วย
พริกค่ะ
ไปจ้านี่
มาค่ะ
เอาละระหว่างที่รอกุ้งดองสักชั่วโมงหนึ่งเราไปทำอะไรต่อคะ
ยำมาม่าค่ะ
เป็นยำมาม่าโคชูจังฝีมือของน้อง
วันนี้ดีใจมากที่เราหยุดวันนี้ดีใจมากที่เราหยุด
โอ้โหได้หยุดเรียนดีใจมาก
แม่ครูดูอยู่
แม่ครูดูอยู่นะ
เดี๋ยวมีไป
เดี๋ยวมีไป ถ้าหยุดแล้วต้องทำยังไงคะ
พูดเล่นพูดเล่น
เอ้ยพี่บ้า มันกระล่อนน่ะเรามันกระล่อนน่ะ
เหมือนใครอ่ะ เหมือนพ่อเราเลยอ่ะ
เอ้ยเหมือนพ่อได้ไง
เหมือนเราตรงไหน
ยำมาม่าโคชูจังมาถึงใส่อะไรคะ
ผงยำค่ะ
โอเคใส่ไปครับ1ถ้วยครับ
ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ
ใส่น้ำลงไปค่ะ
เป็นน้ำเปล่านะครับแล้วก็คนให้เข้ากันแบบนี้
ขอโซจูจังค่ะ
คอสโซคูชังนะครับก็คือซอสโคชูจัง
ซอสโคชูจัง
1ถ้วยครับ นี่ก็คือซอสเกาหลี
สีแดงแดงเลย
สีอะไรคะ
แดงแดง
ภาษาอังกฤษเรียกว่า
แรด
red แปลว่าแดงถ้าบีบีไม่ได้ไปเรียนบีบีจะต้องมาทำอะไรคะ
ต้องทำคลิปต้องทำคลิป
ต้องทำคลิปหลังจากน้ำได้ที่เสร็จปุ๊บใส่อะไรต่อคะลูก
ใส่พริกค่ะ
โอเคเป็นพริกป่นนะฮะนี่ใส่ลงไปครับน่ากินมากเลยอ่ะแล้วหลังจากนั้นใส่อะไรคะลูก
ใส่น้ำตาลปิ๊บค่ะ
อันนี้หม่ามาละลายให้นะ
น้ำตาลปี๊บนะฮะเทลงไปเลยครับน้ำตาลปี๊บ
เดี๋ยวบีบีเดี๋ยวบีบีแปลว่าจะหกเหมือนกัน
โอเค
เตรียมกันก่อนทุกคน
ใส่พริก
เป็นพริกอะไรครับอันนี้
พริกจินดาค่ะ
โอเค1ถ้วยคร
อันันี้ก็คือพริกธรรมดานะคะ
บ แล้วใส่อะไรต่อคะอันนี้
ใส่น้ำปลาค่ะ
โอ้โหเขารู้จักวัตถุดิบหมดเลยนะตอนนี้แล้วก็คนเข้าไปดูดิแซ่บแซ่บแล้วต่อด้วย
อันนี้อะไรคะ
มะนาวค่ะ
ไปครับ1ถ้วยครับนี่ฝีมือยำน้องบีบีไม่ได้กินได้ง่ายๆนะครับต้องรอเสาร์อาทิตย์นะฮะน้องหยุดนะฮะใช่ไหมลูกแล้ววันจันทร์ถึงศุกร์ไปไหนอะคะ <laughs> ต้องถามแม่
ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ มาค่ะพรุ่งนี้หยุดไหม
มีกระซิบว่าอะไรนะ
มาค่ะพรุ่งนี้หยุดไหมคะ
มีกระซิบด้วยนะ
ว่าคุณครูของบีบีขอหยุดค่ะ
เอาแล้วฮะทุกคนนี่ครับน้ำยำโคชูจังของน้องบีบีครับเสร็จแล้วใส่อะไรต่อคะลูก
ใส่ เครื่องแน่นๆค่ะ
เครื่องแน่นๆมีกุ้งมีหมูสับมีปลาหมึกไข่ใส่ลงไปเลยครับ นี่ค่อยๆหย่อนด้วยโอ้โห โคตรน่ากินน่ะ เนี่ยทุกคนดูดิแซ่บๆเลยอ่ะน้ำลายไหลแล้วอ่ะและที่ขาดไม่ได้ในวันนี้ก็คือ
พี่ขอกินก่อนว่าอร่อยหรือเปล่า
โอ้โห ขอกินก่อนด้วยอร่อยไหม
ก็จืดๆนิดนึง
อ๋อก็จืดๆนิดนึงก็เลยต้องเอามาทำยำใช่ไหมลูก
อร่อยนิดนึง
อร่อยนิดนึงอ่ะใส่ลงไปเลยครับ1ถ้วยครับมาม่าครับเสาร์อาทิตย์แม่ลูกก็จะเข้าครัวแบบนี้ครับโอ้โหทุกคนดูครับตอนนี้ยำมาม่าโคชูจังของเรา
มาเป็นคนใส่
โอเคค่ะ
ใส่อะไรต่อคะ
ใส่หัวหอมค่ะ
ใส่ลงไปเลยครับหัวหอม1ถ้วยครับ
แล้วก็ตามด้วยอะไรคะ
ผักชีค่ะ
ผักชี ขึ้นช่ายค่ะลูกให้บีบีดมหน่อยมัดขึ้นช่ายจะกลิ่นแบบนี้ โอเคไหม
หอมไหมคะ
หอม
นี่ครับทุกคนหน้าตาของยำมาม่าเกาหลีของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะโอเค
หนูอยากเสร็จเรียบร้อยขออนุญาตไปจัดจานก่อนค่ะ
เฮียห้ามทำตัวโบเปิดนะวันนี้โบต้องไปหาเพื่อนต่อ
ไม่เจอไม่เจอ เฮียเป็นห่วงโบรักโบ
เฮียอย่ามาพูดเยอะนะรำคาญ
โบโบบีบีจะนั่งกับโบโบ
โอ้โห
โอ้โห เพราะรักของฉันจึงนานกว่านั้น
นี่ เฮียถามจริงไม่เจอนานไหมกับบีบีเนี่ย
หลานโตขนาดนี้คือแบบพ่อแม่เขาไม่เอามาเจอเลยอะลูกโอเคไหม
เฮียดูมันพูดดิทุกคนดูมันพูดกับเฮียครับ
โบโบไม่เคยเจอบีบีเลยลูกโบโบคิดถึงบีบีมากเลยอะ
ก็บอกเดี๋ยวดูนะ ก็บอกเดี๋ยวดูนะ
เป่าปากได้แล้วเป็นไง
โบขออนุญาตนั่ง
โบครับโบเถอะไปฝั่งนู้นได้ไหมครับ
ขั้นกลางระหว่างความรักของเฮียกับพี่บุ๊กแล้วกันนะนั่งขั้นกลางระหว่างความรักของเฮียกับพี่บุ๊กแล้วกันนะ
ทุกคนดูมันดิคือมันคึกคักอ่ะ
อารมณ์ดีวันเนี้ยอันนี้อะไรอ่ะไข่
อันนี้คือไข่ปลาหมึก
จริงเหรอ
อันนี้คือไข่ปลาหมึกมาเฮียกินด้วย จะบอกว่านี่ฝีมือบีบีนะ
ลูกไข่ยำอ่ะ
บีบียำหมดเลยอันนี้ฝีมือบีบี
มันไม่ทำอาหารเก่งตั้งแต่เมื่อไหร่ลูก
ทุกคนดูนี่ครับมา
กุ้งดองเองปะ
กุ้งไปซื้อมาตอนเช้าแบบว่ายังเป็นๆอยู่เลย
ไม่ได้ถามว่าซื้อมาตอนไหนถามว่าดอง
แล้วเฮียบอกแล้วมันเป็นอะไรอะโบ
ถามว่าดองเองหรือเปล่าเฮียเฮียตอบทีละคำถามอย่าสมาธิสั้น
มามะ เอาค้อนข้างหลังบ้านมา มันจะทุบหัวมันมาขอกินกุ้งดองซีอิ๊วก่อนครับ
หยุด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 
ทำไมอะ
อันนี้คือซีฟู้ด
แล้วไง
ของ
ของตัวเฮียครับ
เชฟ
ใครอยากกินซีฟู้ดนี้สั่งซื้อได้ที่ไลน์แอดตัวเฮียครับ นี่
ดองเองปะ
กรึบกรับมาก
มันเป็นไม่กินเหรออร่อยอะ
คือใช้กุ้งสดทุกคนมันจะแบบอย่างนี้แหละ
มันเป็นไม่กินเผ็ดเหรอ
มันจะแบบว่ากรึบกรับกรึบกรับสดๆกรอบๆยิ่งกินกับสาหร่ายนะอร่อยนี่
กินเผ็ดอร่อยนะ แล้วหนูอยากกินเผ็ดไหมในอนาคตอะ
หนูไม่อยากกินเผ็ดหนูชอบแบบว่าไม่เผ็ด
อุ้ยแซ่บอะ บีบีชอบไม่เผ็ดใช่ไหมลูก
บีบีมีแฟนยังลูก ทำไมอะ
หนูมีแค่หัวใจ
โอ
นี่เป็น้ไง
แล้วหนูชอบใครไหมในบรรดาเพื่อนหนูรู้สึกปิ๊งปังกับใครไหม
เฮ้ยเดี๋ยวมันเพิ่ง4 ขวบใจเย็นใจเย็นมันเพิ่ง4 ขวบ
เราถามเฉยๆ
เฮียก็บอกเฉยๆทำไมอ่ะมีปัญหาปะล่ะ
ใจเย็นๆเฮีย
โอ้เฮียใจร้อนอยู่แล้ว
อย่าเอาบรรทัดฐานตัวเองมาตั้งตอน
ก็เป็นอย่างนี้ทำไมอ่ะ
4 ขวบมีแฟน10 คนเอาง่ายๆเดินตามมันขบวนเลย
ไอ้เหี้ยคนหรือช้างเดินเป็นโขง กุ้งกู สุดที
เขาเล่น TikTok นะคะเห็น TikTok เขาหรือยังตัวดีมาเปิด
โอ้โห
TikTok ให้เฮียดูก่อน
โอ้โหนี่บ้านเราทุกคนเวลาทักทายกันเป็นอย่างนี้แหละเดินมาเป็นอย่างนี้เลย
นี่
ทำไมอ่ะ
ไม่จริงใจอะไรเลยอ่ะ
ถ้ามีมวยอ่ะอย่าว่ากันนะวันนี้อาจจะไม่ใช่แบบว่า
บีบี เราเก่งที่สุดแล้วเว้ย
มวยไทย7 สีอาจจะเป็นมวยไทย3 สี อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวความอดทนคนเรามีอีกนิดเดียว
แล้วสุธีทำคลิปกินอ่ะมีคนบอกว่าอะไรป่ะจะเป็นเฮียให้ได้เลยใช่ไหมจะเป็นเฮียให้ได้เลยใช่ไหม
เป็นยังไงวะ เป็นยังไงวะเป็นยังไงเป็นเฮียให้ได้
น่าจะ
น่าตลกอะ
มาม่าเอาหมอนให้หน่อย
เขาบอก
คือหมายถึงว่าเฮียตลก
เฮียตลกอ่ะ
เฮียตลกฮะ
สุธีครับเชิญชิมฝีมือของแม่บุ๊กและน้องบีบีครับวันนี้
ครับผม อือหือบีบีทำอันไหนฮะ
ดูดิบีบี
แล้วขอเอาหมอนหน่อ
หมอเขาอยากได้หมอน
บีบีกินของดิบได้ปะ
บีบีกินไม่ได้บีบีชอบกินของสุกใช่ไหมลูกใช่ไหมอันนี้คือเล่นหัวป๊าป๊าเป็นแมงวันเลยลูก
ไม่ใช่แมงสาบ
แมงวันก็พอแมงสาบมันสกปรก
ของสุกนี้ต้องกินวันศุกร์เท่านั้นฮะ
เพราะว่ามันถึงสุกใช่ไหมแต่ถ้าเรากินวันเสาร์มันจะ
ดิบฮะ
มันจะดิบมาโอเคอันนี้ได้อยู่
เพราะวันนี้วันอาทิตย์
เพราะวันนี้วันอาทิตย์เราเลย
กึ่งสุกกึ่งดิบ
โอ้โหเพราะฉะนั้นทุกคนอยากกินของดิบต้องไปกินวันศุกร์นะครับ
เกือบไม่ได้เจอกันแล้วสองคนเนี้ย
มันมีอย่างนี้แหละชีวิตคนเรา
เฮียรู้ว่าเกิด
ไม่เราไม่คุยกันในคลิปเดี๋ยวเราไปคุยข้างนอก
เรื่องราวเกิดจากน้ำหนึ่งแก้ว
เดี๋ยวเฮียจะไปฟังเดี๋ยวเฮียขอเป็นกลาง อุ้ยยังหัวเราะอุ้ย เรื่องนี้มันมีเงื่อนงำเรื่องนี้มันมีเงื่อนงำไปต่อครับมันกระแทกจิตใจเฮียเข้าใจไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรื่องนี้มันเฮียเข้าใจ
ทำให้มันเป็นเรื่องตลกไปเฮียอย่าไปคิดเยอะ
และเรื่องราวเดี๋ยวเราออกหลังคลิปเฮียเนาะ
และนี่คือมันกุ้งของบ้านเรา
ไม่ใช่
ของเฮียคนเดียวถ้ามันเกิดอะไรขึ้นบ้านเราไม่ได้รับผิดชอบนะคะ
อย่ามาใช้คำว่าบ้านเราค่ะ
ก็คือของเฮียคนเดียวกินแล้วท้องเสียหรือตายไปก็
ไม่ได้รับผิดชอบ
บ้านเฮียคนเดียว
ของเฮียคนเดียว
นี่คือโบกัญญารัตน์ครับ นี่คือมันกุ้งของครอบครัวตัวบีใช้คำนี้ได้ไหมนี่ฮะสั่งซื้อมันกุ้งแบบนี้
ก็ถ้าใครจะฟ้องหรืออะไรอย่างเงี้ยเอาข้อมูลได้ที่โบมีข้อมูลรวบรวมมาให้หมดแล้วคือยื่นฟ้องได้เลยทีเดียว
ก็คือเอาให้ตายห่ากันไปข้างนึงเลยใช่ไหม ทุกคนครับมันกุ้งแบบนี้สั่งซื้อได้ที่ละแอตโตเฮียครับนี่ครับกินกับอะไรก็อร่อยดูดิ
เฮีย
โอ้โหย้อยๆเลยอะ
บอกแค่เกดคิดเมนูโบทำเมนูแบบเนี้ยเป๊ะๆเลยได้ปะ
ก็สบายๆไงมีปัญหาอะไรก็เอาไปทำได้เลยพรุ่งนี้ทำเลย
ทำไมอะเฮียมันต้องคิดเยอะอะ
หรือเราทำช่วงทำตามเฮีย
เออว่า
นี่แหละคือหัวธุรกิจชอบก๊อปปี้ไรท์
ไม่ต้องทำอะไรเลยอะ เป็นช่วงทำตามเฮีย
ใช่
เห็นเมนูอะไรปุ๊บก็ทำตามเฮีย
อุ้ยเลิศว่ะ
แล้วคือจานต้องเดี๋ยวไปเลือกซื้อให้เหมือน
ไม่ยืมค่ะไม่ยืมค่ะ
เอายืม
โอ้หนักกว่าซื้ออีกนะไม่ลงทุนกันเลยนะ สุดทีครับ
เวลาเฮียกินอะทุกอย่างมันจะหล่นออกมา
ทั้งเฮียไม่มีอะไรดีเลยขอแค่บัวพูดมาคำเดียว
ไม่ดีเลย
กูจะทุบหัวไม่ให้แตกเลย
อันนี้บีบีทำใช่ไหม
ทุกคนครับจิ้มมันปูเลยครับมา
มันปู
และอันนี้สีนี้คือมันปูของบ้านเรา
สั่งซื้อได้ที่โบกัญญารัตน์นะฮะ
สั่งซื้อได้ที่ไลน์แอดตัวเฮียครับ อันนี้มามันปูกินกับกุ้งดองซีอิ๊วจุ่มไว้ครับ
รู้ป่าวว่าเฮียเรียกโบตอนโบหิวพอดีเลย
ก็เฮียรู้ไงโบหิวเลยทำรอดูดิอย่าเพิ่งกิน โอ้โห คุณพลาดได้ไงครับซีฟู้ดสูตรเด็ดซีฟู้ดอันนี้สั่งซื้อได้ที่ไลน์แอดตัวเฮียนะครับอย่างนี้เลย
เด็ดมาจากต้นนะฮะ
สูตรเด็ดก็คือไปเด็ดมาจากต้นแม่เขาเรียกว่ามุกฟิวเจอร์ นั่งกรอบเด้งแบบ
มีไม่กินเหรอแล้วก็นั่งกินอยู่เนี่ย
อร่อยมากเลย
ฝีมือยำของบีบีให้กี่คะแนนสองคนนี้
หุยเอาไปเลยนะ
เอาไป
เอาเลย
100
บีบีโกโบบอกว่าอร่อย
โบให้100เลย
100เต็ม
ล้าน
100เต็มล้าน นั่นร้องไห้เลยกล่อมเลยกล่อมเลยบีบีเขาเสียใจนะเว้ยพูดอย่างเงี้ย
เขายังไม่รู้เลยเราคุยเรื่องอะไรกัน
เขาเสียใจนะเว้ยโอ้โห ทุกคนดูนี่ดิ
เฮ้ยแข่งกันซูดกับสุธีดิ
ยำมาม่า เอาไหมอ่ะ
เอาเรียกแข่งกันดิ
อ่ะมา
สุธีชอบซูด
มาดูว่าใครซูดเร็วกว่ากันเอาละสำลักพริกตายไม่มีประกันนะฮะ
มีคนเคยบอกว่าอะไรว่าใน TikTok สุธีอะ
บอกว่าอะไร
เครื่องสูบรุ่นนี้รุ่นอะไรครับ
ตอนซูดเหรอไม่บอกไปคูโบต้า มา
แต่รุ่นของผมคือคูก้า อ่ะไม่มีอะไร
ไปเถอะ
ไปเถอะ
เดี๋ยววันที่มาซูดดีกว่านี่มันจางๆอันนี้จางๆเอาโอเคเยี่ยมมากเลยไปครับ1
แอร์ใหม่นี่คือดังดี
2 3
ของเขายาวกว่า
ก็คือเขายังไงเขาชนะอย่างในสายตาโบอ่ะ ให้เฮียอยู่นี่แหละ
จบคลิปยังจบคลิปยัง
โอ้ยบีถามจบคลิปหรือยัง
จะไปไหน
คืออยากจะไปเที่ยวแล้วอ่ะ
ไปไหนอะ
บีเขาอยากไปเที่ยว
ไปไหนล่ะ
บอกไม่ได้จริง
ฮะ
ไอคอนค่ะไปไหม
เฮ้ย ไปทำอะไรอะ
พาบีไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยไปไหมคะ
แนะนำให้ไปกินอะไรบ้างหมูกระทะคนรวย เคยกินยังเคยกินยัง
ยังเลย
อร่อยมาก
อร่อยมากมาแล้วจ้าแม่บุ๊กหายไปไหนมามาถามจริง
ชอบทุกครั้งที่โบมา
เพราะว่า
เวลาไปล้างจาน
เห็นว่าเขากักขังนะคะ
ใครกักขังใคร
เหนียว
เฮียนี่กักขังเขา
ในชีวิตเคยกินหมูกระทะแพงที่สุดกี่บาท
นี่เปลี่ยนเรื่องเร็วมาก
อยากรู้อยากรู้
ไม่เดี๋ยวมันเปลี่ยนเรื่องเร็วมากเลย
อยากรู้พี่บุ๊ก
บอกไม่ได้บอกต้องบอกไม่ได้
ครั้งล่าสุดที่กินก็เราก็กินที่เสาไฟฟ้าป่ะคะ
เสาไฟฟ้าปีนกินหรอปีนกินหรอ
ปีนกินหรอ หมูกระทะที่เขาแปะไว้ตรงเสาไฟฟ้าไม่ได้ขึ้นไปกินบนเสาไฟฟ้าหมูกระทะเสาไฟฟ้าก็350 550
ให้ทายว่าโบไปกินแพงสุดกี่บาท
3,000
หมูกระทะเนี่ยนะหมูกระทะที่โบกินแพงที่สุดในชีวิต
ใช่ให้ทายกี่บาท
ก็มัน 2,000 นะหมูกระทะแพง
ผิด
มึงก็บอกมาเหอะ
4,200
เฮ้ย
หมูกระทะอะไร4,200
หรือว่าราคาคะ
อาราคาเมื่อวานไปกินหมูกระทะกับน้องๆมาแต่3คนนะ4,200
เขาใช้เนื้อดีไงถ้าเขาใช้เนื้อดีมัน
ไม่ได้สั่งเนื้อสั่งหมู3ชั้น
ก็หมูสามชั้นดีไง
สั่งเนื้อไปแค่ถาดเดียวแต่ว่าถาดแบบมีประมาณเล็กๆอ่ะ
เขาวันหลังไม่ต้องไปกินแล้ว
ไม่แต่มันอร่อยจริงแต่แบบแค่ตกใจราคา 4,200
ก็แลกกับความอร่อย
สุดยอด
ไป
อะไรวะน่ากินอะไรได้บ้างเนี่ยมันหมดอะไรขนาดนั้น
นี่ไงคะตรงนี้เต็มเลยค่ะ
กุ้งดองนี่คือแบบเด็ดอะทุกคน
พี่บุ๊กถ้าพี่บุ๊กไม่ได้แบบมาทำอันนี้พี่บุ๊กใฝ่ฝันว่าอยากเป็นอะไร
อยากเป็นแอร์
เฮียใจเย็นๆจะกำหมัดทำไม
ตกใจเหรอ
เฮ้ยพี่บุ๊กอยากเป็นอะไรนะ
อยากเป็นแอร์โฮสเตสค่ะ
ทำไมถึงอยากเป็นแอร์โฮสเตสฮะ
ชอบการบริการค่ะ
อ๋อพี่บุ๊กชอบบริการ
ก่อนที่จะมาทำ YouTube อะแม่บุ๊กใฝ่ฝันที่อยากเป็นแอร์โฮสเตสถึงขนาดไปสมัครแอร์โฮสเตสทิ้งไว้แล้วไม่ไปเรียน
โอ้ทำไมแอร์โฮสเตสต้องเรียนอะอยากรู้อะมันมีอะไรที่มันเป็นวิชาหลักเฉพาะใช่ไหม
เป็นความใฝ่ฝันเขาเลยนะ เกี่ยวกับเครื่องบินหรือเปล่า
ต้องเรียนแบบพัฒนาบุคลิกภาพอ๋อต้องการวางตัวการพูดการตอบคำถามการแบบหรอขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาอยากเป็นมากเขาใฝ่ฝันไปเลยว่าแบบ
นี่ก็มีเพื่อนเพื่อนก็ไปเรียนเหมือนกันบุ๊กก็เลยถามว่าแบบเฮ้ยแอร์นี่มันจะต้องแบบเป็นวิชาเฉพาะเลยใช่ไหมที่มันต้องแบบ
อ้าวถ้าไม่เรียนแล้วจะซ่อมได้ป่ะถามจริงแอร์ใช่ไหมถ้าเราไม่เรียนเราจะซ่อมยังไง
แอร์ซ่อมมันเนี่ยฮะล้างแอร์ได้ด้วย
ถูกต้องถ้าเรียนเราจะล้างแอร์เป็นด้วยใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ฮะ
ไม่ต้องเรียนดิทุกคนใครจะมาซ่อมแอร์ใครจะเป็นแอร์ได้แบบว่าโดยไม่ต้องเรียนถูกป่ะ
พี่บุ๊กต่อ แล้วไงต่อ
เริ่มจากนี้แหละค่ะบุคลิกภาพที่เรียนเพราะว่าต้องแบบพัฒนาบุคลิกภาพก่อนต้องรู้แบบว่าเดินยังไงวางตัวยังไงวางมือยังไงแบบว่าผม
เอาเฮียไปเรียนด้วยได้ปะ
เรียนอะไร
บุคลิกภาพ
ทำไมเฮียเป็นอะไร
เฮียเป็นกุ้ยอะตอนเนี้ย
เฮ้ย ดูมันอ่ะนี่คือน้องสาวผมนะครับเขาบอกว่าเฮียเป็นกุ้ย
กุ้ยแปลว่าอะไรก่อน
กุ้ยแปลว่าอะไรอ่ะโบนะ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้แล้วพูดมาได้ยังไง
ไม่รู้แล้วพูดมาได้ยังไง
กุ้ยช่าย
เฮียเป็นกุ้ยช่าย
กุ้ยช่ายอร่อยอร่อย
เฮียเป็นกุ้ยกุ้ยช่าย
เขาบอกว่าแบบ
พูดให้จบสิเฮียไม่ถนัด
แบบหน้าตาละมุนน่าอร่อย
แบบกรอบ
กุ้ยช่าย
แบบน่ารักน่ารักกุ้ยช่าย โอเคทุกคนตอนนี้ก็เข้าสู่สภาวะปกติ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้เจกทีมาใครคะลูก
มากับกูบู
อ๋อชอบไหมสนุกไหม สนุกเหรอแล้วบีบีเป็นอะไรคะตอนนี้
ง่วงนอน
ง่วงนอน <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปฉลองรถใหม่นะฮะที่เราซื้อกันเมื่อเช้า เราจะขับไปไหนดี
เชียงใหม่
โอ้โหไปสักไกลเลยเชียงใหม่โอเคทุกคนใครที่อยากได้รถคุณภาพดีราคาดีแล้วก็บริการที่ดีนะครับแนะนำให้ไปเลยที่คา
ซ้ำ
แนะนำให้ไปที่คาซ้ำทุกคนมีทั้งหมดตอนนี้5สาขาแล้วนะฮะ
หรือใครที่ไม่สะดวกไปที่คาซัมนะคะทุกคนก็สามารถรับชมได้ที่เว็บไซต์นะคะแล้วก็ที่สำคัญนะถ้าใครแบบอยาก test drive อะค่ะอยากลองขับดูอะไรเงี้ยเขามีบริการถึงหน้าบ้าน
ใช่เขาขับให้ดูเลยทุกคนแต่เราอะอยากไปดูเอง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
จากบางบอนสู่อะไรคะ
สักบอนสู่รัชโยธินนะครับแต่ตอนนี้มี5สาขานะเดี๋ยวขึ้นเว็บไซต์ให้ทุกคนเว็บไซต์คาซัมนี่ครับโหลดแอปมาก็ได้มีแอปคาซัมด้วยสามารถเลือกรถได้เลยจ้ามีรถมือ2ผ่อนเบาๆ
เริ่มต้นที่เดือนละ
4,000 บาทแล้วก็ยังได้เงินคืนอีกด้วยโอ้โหอันนี้คุ้มจริงๆครอบครัวเราขอบอกเลยฮะทุกคนซื้อรถมือ2ให้ไปที่
คาซัม
มั่นใจง่ายเหมือนนับ1 2 3นี่แล้วได้หมอนแบบนี้ด้วยใครที่ไปซื้อรถที่คาซัมแล้วแคปหน้าจอที่ดูอยู่ตอนนี้แล้วบอกที่คาซัมเลยที่ศูนย์คาซัมเลยว่ามาจากช่องเราได้ไปเลย
นี่ทุกคนหมอนผ้าห่มคาซัมค่ะทุกคนน่ารักมากข้างในก็คือแบบ
มีผ้าห่มอยู่
ใช่น่ารักมาก
โอเคเอาไปปิกนิกได้เลยนะฮะโอเคทุกคนวันนี้ก็เดี๋ยวให้น้องบีบีเป็นคนลาคลิปนี้เลยครับฝากอะไรคะลูก
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีขอลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับผมบ๊ายบาย